สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อัปเดตประจำสัปดาห์นะเพื่อนๆในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนั่นเองนะเพื่อนๆ GTA V Online นะครับก็ได้มีการอัปเดตนะครับทุกวันพฤหัสนั่นเองนะเพื่อนๆยกเว้นมีการอัป ดี แอล ซี ใหม่นะครับ มามาดูวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของไฮแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาบอกเรื่อง Challenge นะครับผม Challenge ตอนนี้ไป สิบ กว่าล้านล้านแล้วนะครับผม ก็ ยอดมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านนะครับที่เราต้องพวกเราต้องทำกันครับในใน Challenge ของทาง GTA V Online นะครับแต่ว่าปัจจุบันไปแค่สิบกว่าล้านล้านผมดูทรงแล้วน่าจะไม่ทันนะครับแต่อาจจะทันก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจของรางวัลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาได้มีการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนที่เราถึงสิบล้านล้านเนี่ยเขาได้มีการชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาจะแจกชุด เอฟ ไอ บี นั่นเองนะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะข้างหลังเนี่ยมันจะเขียนว่า No C นะครับจะไม่ใช่ เอฟ ไอ บี นะครับชุด เอฟ ไอ บี ปกติต้องทำบั๊กเอาเท่านั้นนะเพื่อนๆเป็นชุดเหมือนแบบหน่วยสวัสดนะครับต้องทำบั๊กเท่านั้นปกติจะมีคำว่า เอฟ ไอ บี กับ No C นะครับผมก็ส่วนใหญ่เขาจะทำบั๊กกันแค่สองชุดนี้แหละนะครับผมหน้าตามจะคล้ายกันแค่เปลี่ยนตัวอักษรแค่นั้นเองนะเพื่อนแต่ชุดที่เขาจะแจกเนี่ยจะเป็นชุด No C นะครับอันนี้คือการันตีแล้วนะครับว่าแจกแน่ๆนะครับผมเพราะว่ายอดถึงสิบล้านล้านแล้วหลายคนก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับอ่าไอ้ถ้าถึงยี่สิบล้านล้านเนี่ยอันเนี้ยคือแบบหลายๆคนนี่ด่ากันเยอะมากนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะแจกเรือที่เป็นเรือตำรวจนั่นเองนะเพื่อนๆใช้โมเดลนี้นะครับผมตั้งแต่ จี ที เอ สาม Vice City San Andreas อะไรพวกนี้คือใช้มานานมากนะครับรูปทรงของเรือคันนี้นะครับหลายๆคนก็ค่อนข้างจะด่าเพราะว่าจริงๆหลายๆคนก็คาดหวังว่ามันจะเป็นรถนะครับผมถ้ามันเปรยว่าสิบล้านล้านคือชุด เอฟ ไอ บี เนี่ยหลายๆคนก็จินตนาการแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเป็นรถตำรวจแน่นอนเลยนะครับผมอันนี้ก็หักปากกาเซียเลยนะครับว่ามันไม่ใช่นะครับรอบนี้แจกเป็นเรืออันนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะเอาจริงๆอ่ะโอ้โหแม่งแบบโคตรน่าผิดหวังนะครับเพราะว่ายี่สิบล้านล้านไม่ใช่น้อยๆนะครับเวลาเรานั่งทำไฮก็โดยรวมนะครับนับเฉพาะตอน final เท่านั้นนะเพื่อนๆเออแม่งแบบ โอ้แม่งโหดมากนะครับก็ดูทรงแล้วน่าไม่ไม่น่าทันนะสำหรับผมนะผมคิดว่าไม่น่าทันนะครับเพราะมันโอ้โหคนมันไม่ได้เล่นเยอะกันขนาดนั้นนะครับคนมันไม่ได้เล่นแบบของรางวัลนะมันไม่ล่อใจขนาดนั้นนะเพื่อนๆคนก็เลยแบบไม่ค่อยตะบี้ตะบันเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกิจกรรมที่เอ่อมันผ่านๆมานะครับผมโอเคบ่นกันแค่นี้ก่อนนะในสัปดาห์นี้นะครับผมก็เป็นรอบสุดท้ายสำหรับ Heist Challenge แล้วนะเพื่อนๆก็จัดเต็มกันไปเลยรอบนี้เป็นถึงคราวของ Diamond Casino Heist แล้วนั่นเองนะเพื่อนๆเป็นของอ่า Casino Heist เนี่ยคือต้องเล่นขั้นต่ำสองคนขึ้นไปนะครับก็จะมีข้อเสียทางด้านนี้หน่อยแต่ว่ารับประกันได้เลยว่าเพื่อนๆได้เพชรแน่นอนนะครับผมถ้าเพื่อนๆไป scope หรือไปเล่นนะครับคล้ายๆกับตอนที่เอาเสือดำเข้ามาในคาโยเปริโกเลยนะครับเพชรจะได้มากที่สุดนะครับผมในบรรดาคาสิโนนะครับคาสิโนจะมีเพชรมีรูปมีทองมีเงินนะครับก็เพชรเนี่ยคือเยอะสุดเลยนะครับก็พาเพื่อนไปช่วยกันแบกนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนลดนะครับอันนี้เป็น Black Friday นะครับเป็นรอบสุดท้ายของเดือนนี้ครับก่อนที่เราจะไปอัป ดี แอล ซี ใหม่ในเดือนหน้านะครับเขาได้มีการลดของเนี่ยโอ้โหแม่งแบบประมาณแบบ ยี่สิ สามสิบ ชิ้นนะเพื่อนๆเขาลดเยอะมากๆนะครับลดเยอะที่สุดในบรรดาปีนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็จะมาบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยเพียงเข้าเกมนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเข้าเกมนะครับก็รับชุดไก่งวงสีแทนแล้วก็สีน้ำตาลไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะว่าอ่าชุดอะไรนะเพื่อนๆนะแล้วก็นะครับผมสำหรับ Weekly Challenge นะเพื่อนๆไอเป็น Challenge ประจำสัปดาห์นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Diamond Casino Heist นั่นเองนะเพื่อนๆสำเร็จนะครับจะจะแบบทำยังไงได้ให้ขอแค่มันผ่านนะครับขอให้มันสำเร็จนะก็รับไปเลยนะครับผมโบนัสเงินฟรีๆหนึ่งแสนพร้อมกับชุดนะครับผมชุดที่มันเคยเอาแจกแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูว่าชุดอะไรนะครับก็เป็นชุดที่มันเคยแจกมาแล้วแต่อันนี้ก็เอามาแจก rerun แจกอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ลด ของที่ลดราคาเนี่ยมันเยอะมากเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากรถข้างหลังของผมก่อนนะครับคันนี้คือ Neo B นั่นเองนะเพื่อนมาใน ดี แอล ซี ล่าสุดนะครับคันนี้ไม่ใช่ลายแรนะครับรถคันนี้สามารถหาซื้อได้ในร้าน Legendary นั่นเองนะเพื่อนๆคันต่อมาเป็นรถที่แพงที่สุดในเกมนะครับผมเป็นรถไฟฟ้าเป็น hypercar ของไฟฟ้าเลยเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ Pipistrello นั่นเองนะเพื่อนๆก็ไม่ใช่ลายแรเช่นกันนะครับก็สวยนะครับผมแต่ว่าก็สำหรับผมก็งั้นๆนะครับผมแพงเฉยๆนะคันนี้นะและเนี่ยเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ว้าวสักเท่าไหร่นะ โอเคใครอยากได้ก็อย่าลืมมาซื้อกันครับผมหรือว่าใครไม่เคยลองขับก็ลองซื้อไปลองขับดูผมว่ามัน performance รถไม่ได้แย่แต่ว่าความเร็วมันก็ไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่แต่แนะนำว่าเป็น โอ แอล บี เนี่ยคือขับดีจริงนะครับผมสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด คันนี้นะครับ อ่ะมาดูในเว็บไซต์กันนะครับว่ามีอะไรลดราคากันบ้างนะเริ่มจากร้าน Legendary นะเพื่อนๆก็มีเลยครับผม Neo B นะครับที่วางโชว์อยู่เมื่อกี้นะครับลดราคานะครับจากล้านแปดเหลือล้านสามนะครับผมสำหรับ Neo B นะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะเป็นรถใหม่ที่ลดราคานะครับคันต่อมานะครับผมคือ Grotti Italia จี ที โอ Stiger ที ที นั่นเองนะเพื่อนๆเป็น Ferrari Roma นะครับก็ลดราคานั่นเองนะเพื่อนๆนี่แจ่มๆนะครับคันต่อมาที่ลดราคาก็เป็น Annis เซต อาร์ สามห้าศูนย์นะครับมาลดมันไม่ลดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่รู้นะมาลดสัปดาห์นี้แทนนะครับผมสำหรับ ไอ เซเว่น ครับคันต่อมานะครับผม McLaren Senna นะครับหรือ Emerald นั่นเองนะเพื่อนๆลดราคาสองล้านเจ็ดเหลือล้านเก้าลดเยอะมากๆนะครับใครที่อยากได้นี่โอ้ต้องรีบมาจัดเลยนะครับอันนี้มาใน patch The Casino Heist ด้วยนะเพื่อนๆก็ถือว่าแจ่มนะครับคันต่อมาที่มาใน patch Casino Heist เช่นกันก็คือเจ้าแทร็กนั่นเองนะเพื่อนๆหรือบูกตินั่นเองนะเพื่อนๆนะลดราคาสองล้านสามเหลือล้านหกนะครับก็ลดค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวสำหรับซุปเปอร์คาร์นะครับทั้งคู่เลยนะ โอ้บอกเลยครับสัปดาห์นี้ลดกระหน่ำกระหน่ำเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันที่สี่ประตูนะครับ สี่ประตูไม่เป็นไรลดราคานะครับมาดูที่มอเตอร์ไซค์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ลดอ่ามอเตอร์ไซค์ที่ลดราคาก็คือฮากุโชเด็กนะครับมอเตอร์ไซค์ที่เคยแรงสุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนๆลดราคาจากเก้าแสนเจ็ดเหลือสี่แสนแปดนะครับก็โอ้โหลดเยอะนะถ้าเทียบความแรงเขานี่รู้ว่าลดเยอะมากนะครับ special นะครับพวก เอฟ วัน นะครับลดทุกคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ แปด นะครับ ดี อาร์ วัน นะครับ บี อาร์ โฟร์ นะครับ อาร์ แปดแปด นะครับลดราคาทุกคันนะครับใครที่อยากสะสม เอฟ วัน นะครับถึงถึงเวลาของเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะมาดูร้าน Southern นะครับว่า Southern มีอะไรลดราคานะครับคันแรกก็คือ Vigilo แซด เอ็กซ์ ตัว Convertible นั่นเองนะครับลดราคาจากสองล้านสองเหลือหนึ่งล้านหนึ่งนะ ก็ถือว่าลดเยอะถือว่าลดเยอะเลยครึ่งอ่ะเพื่อนๆครึ่งนึงเลยอ่ะนะครับถือว่าลดเยอะมากนะฮะ โอ้บอกเลยว่าสัปดาห์นี้ หลอมๆนะครับเหมือนกับว่าต้องการให้เพื่อนๆใช้เงินก่อนที่จะมีการอัพ ดี แอล ซี ใหม่นั่นเองนะครับถือว่าเขาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเอาโหดเลยนะครับสี่ประตูไม่มีนะฮะมาดูที่ออฟโรดนะครับออฟโรดก็ไม่มีอะไรลดราคา Luxury นะครับไม่มีอะไรลดราคามอเตอร์ไซค์นะครับไม่มีอะไรลดราคานะฮะ special นะครับพวกโกคาร์ทก็ไม่ลดราคานะครับมาดูที่ Warstock นะครับผม Warstock นะครับก็เป็นคอนาด้านะครับตัวที่เป็นตัว weapon นะครับตัวใหม่เลยนะครับอันนี้คือดีมากๆนะสำหรับ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับสามล้านสามหรือล้านหกนะก็ถือว่าลดเยอะอยู่เหมือนกันอันต่อมาเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดในเกมแล้วก็ว่าสำหรับส่วนตัวนะครับผมก็คือ เอฟ หนึ่งหกศูนย์ Raiju นะครับลดราคาจากหกล้านหกเหลือสี่ล้านเจ็ดสำหรับคนที่ไม่ปลดราคานะครับใครที่ปลดราคาแล้วก็ซื้อในแค่สามล้านห้าเท่านั้นเองถือว่าลดเยอะมากลำต่อมานะครับผมคือรถที่โดน nerf ไปแล้วแต่ว่ายังโคตร tier god อยู่นะครับผมคันนี้คือเจ้าเทริดอนนั่นเองเพื่อนๆลดจากราคาสี่ล้านสองเหลือสองล้านหนึ่งนะครับลดมาครึ่งหนึ่งอ่ะผมบอกเลยไม่ซื้อนี่โคตรพลาดนะครับลำต่อมานะครับผมคือ บี หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นเครื่องบินนะครับลดราคาสามล้านแปดเหลือสองล้านสี่นะครับก็เป็นเครื่องบินที่ผมไม่ค่อยได้ขับสักเท่าไหร่นะครับก็เลยเราก็เลยไม่รู้ว่าจำไม่ได้จำ feeling ตอนขับไม่ได้นะครับก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับอันนี้นะเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆก็ลองมาซื้อดูเพราะว่าลดราคามาเยอะมากนะครับอันต่อมานะครับผมเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ฮิตมากๆสำหรับในเซิร์ฟ public นะครับเพราะว่าเซิร์ฟธรรมดานี่มันติด boost ไม่ได้มันก็เลยไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่นะก็คือเจ้าดีลักโซนั่นเองนะเพื่อนๆลดราคาจากห้าล้านเจ็ดเหลือสองล้านแปดนะครับเป็นรถที่จรวดแม่นมากนะครับแต่ว่ามันจะไม่การระเบิดนะครับ ถ้าซื้อในราคาถูกก็สองล้านหนึ่งเท่านั้นเองนะครับลำต่อมาคือสตอมเบิร์กนั่นเองนะเพื่อนๆลดราคาจากสองล้านห้าเหลือสองเหลือหนึ่งล้านสองนะครับก็ลดครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนๆโอ้โหลดเยอะแบบลดเยอะมากลำต่อมานะครับเป็นเครื่องบินที่ก่อนจะมีไลจูคันนี้คือ tier god นะครับผมก็คือเจ้าเลเซอร์นั่นเองนะเพื่อนๆลดราคาจากหกล้านห้าเหลือสี่ล้านสองนะครับ โอ้แม่งแต่ละลำลดทุกอย่างนะครับ อันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Oppressor Mark วันนั่นเองนะเพื่อนๆลดราคานะครับผมลดจากสองล้านเจ็ดเหลือหนึ่งล้านสามนะครับก็ลดครึ่งหนึ่งเลยนะฮะโอ้ลดลดเยอะมากอ่ะ โอ้ผมว่าสัปดาห์นี้นี่ต้องการให้เพื่อนๆใช้เงินอย่างด่วนเลยนะคือไอ้ จี เอ็ม เนี่ยต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เงินแบบโอ้โห แม่งลดเยอะมากนะครับไฮอพาร์ตเมนต์ไม่ลดราคานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ธุรกิจนะครับ clubhouse ลดราคาไหมนะฮะไม่ลดราคานะครับบังเกอร์ นะไม่ลดราคานะครับ hangar ครับผม hangar ลดราคาครับเพื่อนๆโอ้โหแบบเหมาะมากๆสำหรับเครื่องบินที่ลดราคามากๆในสัปดาห์นี้นะครับผม ลดราคาเกือบครึ่งนะครับผมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับ hangar นะ แล้วก็โอ้โห facility ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ในขับไม่ลดราคานะ auto shop ไม่ลดราคาแล้วนะครับ Salvage Yard ไม่ลดเอ้า Salvage Yard ลดราคาครับเพื่อนๆโอ้โหลดเกือบครึ่งอีกแล้วนะครับผมลดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ Salvage Yard นะครับลดแม่งสองธุรกิจแล้วทั้ง hangar Salvage Yard นะครับมาดูว่าสุดท้ายอ่าบอฟฟิศไม่ลดราคานั่นเองนะเพื่อนก็ถือว่าโอเคอยู่นะสัปดาห์นี้ใครที่ยังไม่มี Salvage Yard นะครับก็ไปจัดกันได้นะแล้วก็ C ตึก ซี โอ ตึกเอเจนซี่นะครับไม่ลดราคานะ แล้วก็ลดพวก Arena War นะครับผมไม่ลดราคาดูเรือดีกว่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูพวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กันนะครับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะพวกเครื่องบินทองนะครับผม deluxe นั่นเองนะเพื่อนคือไอเครื่องบิน deluxe นะครับผมลดราคาจากสิบล้านเหลือห้าล้านนะครับแล้วก็เป็น Swift Deluxe นะเพื่อนๆเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับผมลดราคาจากห้าล้านหนึ่งเหลือสองล้านห้านั่นเองนะแล้วก็ Swift ตัวที่เป็นธรรมดาไม่ใช่ตัวสีทองนะครับลดราคาเหลือแปดแสนนะครับจากล้านหกนั่นเองนะแล้วก็ไอ้ deluxe ตัวเวอร์ชันธรรมดานะครับผมลดราคาจากล้านหกเหลือแปดแสนหนึ่งนะครับก็ถือว่าลดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับโอ้แบบของลดแบบกระหน่ำกระหน่ำกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูที่เรือนะเพื่อนๆเรือยอชต์นะครับผมลดราคานะครับผมเกือบครึ่งเลยนะครับผมลดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดยันของแต่งเลยนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับเผื่อใครที่อยากได้นะอยากไปสุลต่านในลอสซานโตสนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับเรือนะครับผมลดราคานะฮะดูดิโอ้โหลดเยอะมากนะครับของตัวของแต่งลดหมดนะครับนี่นะลดทุกอย่างนะครับ นี่แต่งรถหมดนะครับใครอยากได้นะครับอย่าลืมไปซื้อกันนั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับเรือยอชต์นั่นเองนะก็ไม่ได้ลดมาสักพักแล้วตอนนี้ก็กลับมาลดนะครับผม ก็โหบอกเลยว่าลดกันรัวๆนะครับลดกันรัวๆนะสัปดาห์นี้นะ แม่งเหมือนแบบเหมือนแบบว่าเดือนหน้าจะอัพ ดี แอล ซี อะคือแบบเฮ้ยพวกมึงใช้ตังค์ไว้พวกมึงใช้ตังค์เลยเออนะฮะโอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูร้านพี่เหม่งดีกว่าครับไปครับโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในร้านพี่เหม่งซีเมียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เหม่งเอารถแรงๆมาขายอีกแล้วนะครับทางซ้ายมือนะครับนี่คือซุปเปอร์คาร์นะครับคันนี้คือ อี ที อาร์ วัน นั่นเองนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นรถที่ตีโป่งแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับบางคนบอกว่าต้องการเอาตีโป่งออกได้ไหมคือรถมันมาแบบนี้นะเพื่อนๆเป็นรถที่เก่าแล้วนะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลดมาเยอะมากนะครับนี่ฮะเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองนะเผื่อใครอยากได้นะครับพี่เหม่งเอารถแรงมาขายแถมลดราคาให้ด้วยนะครับคันต่อมานะครับผมคันนี้คือ Rabbit จี ที Classic นะครับ โอ้คันนี้ขับโคตรดีนะครับใครที่ชื่นชอบรถแนวๆนี้นะครับก็อย่าลืมมาซื้อนะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคันนี้คือคาราฮารี่ครับผมตัวใส่หลังคาผ้าใบนะครับมันจะมีตัวสองตัวที่เป็นเปิดประทุนกับใส่หลังคาผ้าใบนะครับผมก็ลดราคาด้วยนะเพื่อนๆคันนี้ปกติถูกอยู่แล้วนะครับอันนี้ลดราคาอีก เหลือ สองหมื่น เพื่อนๆดูดิเหลือ สองหมื่น นะครับโอ้โหเศษตังค์หลังตู้ชัดๆนะครับผมคันต่อมานะครับผมคันนี้เป็นคันที่ผมชื่นชอบมากก็คือเจ้าซูราโน่นะครับเป็นรถที่ เอ พี ซี ขับบ่อยมากนะครับแล้วสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะแต่ว่าเป็นหลังคาผ้าใบนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถเปิดประทุนได้จริงๆนะครับผมราคาปกติก็ถูกอยู่แล้วนะ แล้วก็แถมลดราคาครับเหลือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับถูกมากนะครับเป็นรถแรแถมลดราคาให้ด้วยนะเผื่อใครอยากได้นะครับคันต่อมาคือเจ้า Ford จี ที นะครับผมหรือ Bullet นั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับชื่อในเกมนะครับก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ก็เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ เอ พี ซี ชอบขับบ่อยๆนะครับเราก็ลดราคาโอ้โหดูดิเหลือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เพื่อนๆถูกมากนะครับรถทุกคันในนี้คือโคตรถูกนะครับผมพี่เหม่งนี่โอ้โหแบบกะว่าจะให้อยากให้ใช้เงินจัดเลยนะครับผมเพราะว่า เดือนหน้านะครับจะมีการอัพ ดี แอล ซี แน่นอนนั่นเองนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าคือ ดี แอล ซี ใหม่นะครับก็เลยอยากให้เราใช้เงินแน่ๆเลยนะเพื่อนๆนะโอ้เอาของดีๆมาแจกเพียบนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับรถคันทั้งห้าคันนี้ก็แรงหมดเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป แอล เอส กันต่อดีกว่าครับ let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน แอล เอส ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันซ้ายของผมนะครับคันนี้คือ โอ บี เก้า เอฟ ตัว Cabrio นั่นเองนะเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นรถที่ผมชอบมากนะครับแล้วก็ เก้า เอฟ เนี่ยมันจะมีตัวธรรมดากับตัวที่เป็น Cabrio นะครับ ไอตัว Cabrio เนี่ยมันจะแรงกว่านิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเปิดประทุนนะครับหน้าตาจะเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะเพื่อนๆหน้าตาเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับแต่ว่าผมว่าคันนี้แรงกว่านะครับแล้วต่อมานะเพื่อนๆคันนี้คือ Frontier นั่นเองนะเพื่อนๆนะ อ่านี่ดูดิ โคตรเท่นะครับรูปทรงเนี่ยรูปทรงเนี่ยเขาทำมาได้สวยมากนะครับผมแล้วก็แต่งได้ค่อนข้างจะหลากหลายแต่งได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นรถเป็นรถแรงแล้วนะไอ้คันเมื่อกี้ก็เป็นรถแรงนะเพื่อนๆ เก้า เอฟ Cabrio นะครับเป็นรถที่ เอ็น พี ซี ขับบ่อยแต่ว่าเราไม่สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับแล้วต่อมาคือ Velener นั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นรถที่อ่าเขาเรียกอะไรฮากุสุกะหรือเปล่านะครับผม Skyline ตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฮิตกันนะครับผมสำหรับเอาไปสะสมนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะนี่นะเอามาแต่งสวยมากนะครับเดิมๆมันจะดูไม่ค่อยแบบจะดูทื่อๆหน่อยนะครับแต่ถ้าแต่งแล้วก็สวยแน่นอนนะครับรับประกันเลยแล้วต่อมานะครับผมคือ Futo จี ที เอ็กซ์ นั่นเองนะเพื่อนๆนะอันนี้คือมีขายนะครับเป็นรถแนว drift นะครับเดี๋ยวมาดูทำงานกันได้นะครับถ้าใครอยากได้ฟรีนะครับผมก็คือต้องไปเล่น แอล เอส Kame Series Race นะครับสี่วันก็คือให้ได้ติด top สามนะครับ top สาม สี่วันนะครับเพื่อนๆก็รับไปเลยสำหรับ Futo จี ที เอ็กซ์ นะประหยัดเงินไปได้อีกนะครับแต่สีมันโคตรตัดเลยนะเป็นชมพูกับเขียวนะครับตัวสีแม่งตัดจัดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้โหแบบรถแม่งแบบโคตรดีนะครับแต่ของรางวัลนี่สำหรับผมธรรมดาไปนิดนึงนะเพราะผมไม่ใช่ไม่ใช่สายเต้าหู้สักเท่าไหร่นะก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมซื้อกันนะครับเพราะว่า อ่าหรือว่าจะมาเล่นกันก็ได้นะถ้าบางคนอยากได้ฟรีก็มาเล่นได้แต่ถ้าใครอยากได้เร็วๆก็ซื้อดีกว่านะครับผมก็มันก็ราคาไม่สูงมากนะครับร้านกว่าๆอยู่ในร้านซอเทิร์นนั่นเองนะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะผมสำหรับใน แอล เอส นะครับเดี๋ยวมาดูที่ Salvage Yard นะเพื่อนๆ Salvage Yard ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมี top มี Standard มี Low นะครับเริ่มจาก top ก่อนเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปเล่น The Mac Tony Robbery นะครับสำหรับอ่าสำหรับเจ้า Torero เอ็กซ์ โอ นั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็อ่าไอ้ Standard เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นะครับสำหรับเจ้า Vigilo แซด เอ็กซ์ นั่นเองนะแล้วก็ Low เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น The Gang Banker Robbery นะครับสำหรับ Dinka Kanjo เอส เจ นั่นเองนะเพื่อนๆก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้สักคันนั่นเองนะครับก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันสำหรับ Salvage Yard ในสัปดาห์นี้นะครับแต่อย่างอื่นโดยรวมคือดีมากนะครับลดราคาแบบของเยอะมากๆนะครับก็แนะนำว่าสัปดาห์นี้ไปทำ Casino Heist กันดูนะครับหาคนอื่นๆหาเพื่อนหาใครไปช่วยเหลือนะครับเพราะว่าขั้นต่ำต้องใช้สองคนเป็นขั้นต่ำนะครับแต่ตอน set up เราสามารถ set up คนเดียวได้หรือว่าเราจะแบบอยากได้เปอร์เซ็นต์คนเดียวเราก็ลอง set up คนเดียวให้หมดเลยนะครับแล้วก็ เวลาตอน final ก็ไปชวนคนอื่นเขาเอานะครับผมเราจะได้เซียนไปด้วยนะครับเวลาเราทำเองคนเดียวเนี่ยมันก็จะมีความช้าหน่อยแต่ว่าเราก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเรามีเพื่อนช่วยมันก็จะเร็วมากๆนะครับเพราะคาสิโนเพราะเพราะว่าไอ้คาสิโนเนี่ยมันออกแบบมาแบบเหมือนแบบให้เราช่วยกันกับเพื่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราทำอะไรเหมือนต้องแบบต้องไปกลับสองรอบตลอดนะครับผมมันออกแบบมาประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้ามีเพื่อนช่วยก็ถือว่าดีมากๆนะฮะใครมีเพื่อนเล่นอยู่แล้วก็ดีไปนะครับผมสองคนสามคนสี่คนก็ยิ่งทำให้ setup มันไวขึ้นตามนั้นเลยนะครับผมตามบุคคลเลยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย